สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง เช้าวันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคมนะครับก็เป็นช่วง ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ แล้วก็ที่มาอัปเดตตอนเช้าวันนี้ก็คือหลายพื้นที่เริ่มมีฝนตกนะครับตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วก็ ตอนเช้านี้ก็เริ่มที่จะมีปริมาณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าดูจากกลุ่มเมฆที่ปกคลุมประเทศไทยนะช่วงเวลานี้นะครับในช่วงเช้าถึงสายถึงเที่ยงของวัน อาทิตย์เนี่ย ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนในหลายกลุ่มนะครับโดยตรวจเจอหลักๆนะครับอยู่แถว ภาคอีสานตอนบนนะครับแถวอีสานตอนบนอีสานตอนล่างแถวภาคตะวันออกแล้วก็กลางนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มภาคนี้ก็จะมีฝนนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันแถวภาคใต้นะครับก็เริ่มที่จะมีกลุ่มเมฆฝนเข้ามาปกคลุมมากขึ้นนะครับ ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่า ในช่วงวันที่ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่30 พฤษภาคมเนี่ย ก็จะมี หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ที่อยู่แถวเวียดนามแล้ววันนี้ก็จะเริ่มเคลื่อนที่เข้าใกล้ประเทศไทยมากขึ้นแล้วก็พรุ่งนี้น่าจะเคลื่อนที่ผ่าน ประเทศไทยไปยังฝั่ง ลงอ่าวฝั่งพม่านะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ประเทศไทยมีฝนชุกขึ้น ในขณะเดียวกันก็ลมตะวันตกเฉียงใต้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยช่วงนี้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ทำให้วันนี้ ถึงวันที่30เนี่ยประเทศไทยก็จะมีฝนตกชุกมากขึ้นนะครับ สำหรับถ้าจะมาดูในส่วนของอัปเดตกลุ่มฝนนะครับก่อนจะดูกลุ่มฝนก็ดูกลุ่มเมฆฝนก่อนนะครับกลุ่มเมฆตอนนี้ก็คือจะเห็นว่านี่นะครับ ก็หลักๆที่ปกคลุมตอนนี้ก็มีอยู่แถวอุดรธานีแถว นครพนมนะครับแถวสกลนครแถวอุดรธานีขอนแก่นนะครับ หนองคายนะครับแล้วก็ กำลังก่อตัวขึ้นเรื่อยๆนะแถวเพชรบูรณ์และอีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวอุบลราชธานีอำนาจเจริญ แถวมุกดาหารนี่นะครับนี่คืออีสานล่างแถวสุรินทร์นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มนี่นะครับชุดใหญ่เลยกรุงเทพนะครับอยู่แถวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งภาคกลางเกือบทั้งหมดนะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกก็จะมีแถวจันทบุรีนะครับระยองนี่นะครับนี่คือกลุ่มฝนนะครับที่กำลังเคลื่อนที่เช้านี้แล้วก็ น่าจะเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับ ซึ่งเมื่อไปอัปเดตดูในส่วนของข้อมูลเรดาร์ที่เป็นฝนนะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมจะตรวจพบเจอกลุ่มฝนหลายพื้นที่เลยนะครับในเช้านี้นะครับก็คือไล่ไปนะครับนี่ตั้งแต่ แถวนี้นะครับ แถวหนองคายนะครับตอนนี้หนองคายฝนก็กำลังตกนะครับฝนหนองคายนี่สีแดงแจ๋เลยครับหนองคายรอยต่อระหว่างหนองคายกับอุดรธานีนะครับ กำลังมีฝนตกหนักนะครับในส่วนของแถวนี้แล้วก็อุดรบางส่วนนะครับอุดรบางพื้นที่นะครับมีฝนนะครับฝนกำลังเคลื่อนที่นะครับ จากตะวันออกไปตะวันตกนะครับณเวลานี้นะครับแล้วก็ แถวอีกชุดหนึ่งอยู่แถวนี้นะครับแถว รอยต่อระหว่างสกลกับอุดรธานีนะครับแถวนี้นะครับ แถวสกลนครนี่ครับแถววานรนิวาสของสกลนะครับแถวพรเจริญของบึงกาฬนะครับก็มีฝนนะครับ แล้วก็ฝนฝั่งเวียงจันทร์นะครับฝั่งลาวก็กำลังตกหนักเช่นกันนะครับทางด้านที่ติดกับอีสานตอนบนในวันนี้นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะอยู่นี่นะครับโซนแถวขอนแก่นนะครับจากขอนแก่นไปกำลังเคลื่อนที่ไปด้าน ตะวันตกนะครับน่าจะไปชุมแพแล้วก็ออกไปแถวเพชรบูรณ์นะครับเป็นรอยต่อระหว่างอีสานกับภาคเหนือนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะอยู่แถวชัยภูมินะครับในเช้านี้นะครับ รอยต่อระหว่างขอนแก่นกับชัยภูมินะครับแถวบ้านไผ่แล้วก็มีบางส่วนอยู่แถวโคราชแล้วก็ชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมข้างล่างนี้นะครับ อยู่แถวอุบลราชธานีศรีสะเกษนี่นะครับยโสธรอำนาจเจริญนะครับ อย่างอุบลราชธานีเมื่อคืนนี้ก็น่าจะเริ่มตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วฝนนะครับฝนก็กำลังเคลื่อนที่จากตะวันตกไปตะวันออกนะครับ ก็ลักษณะฝนจะกลับทิศกับวันอื่นนะวันอื่นปกติจะเคลื่อนที่จาก ตะวันออกไปตะวันตกไปตะวันออกนะครับนี่เคลื่อนที่จากตะวันออกไปตะวันตกนะครับ ดูลักษณะกลุ่มฝนนะครับก็กำลังเคลื่อนที่แล้วก็อีกชุดหนึ่งอยู่แถวนี้นะครับศรีสะเกษนะครับกันทรลักษณ์ขุขันธ์เนี่ยนะครับ กำลังเคลื่อนที่ไปด้านตะวันตกนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งกำลังเคลื่อนที่จากสุรินทร์เพื่อที่จะเข้าบุรีรัมย์นะครับเข้านางรองเข้าโนนดินแดงของโคราชนะครับ นี่คือกลุ่มฝนนะครับแล้วก็อีกชุดอยู่แถวนี้นะครับแถวสระแก้วนะครับ ข้ามมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาที่สระแก้วแล้วก็ชุดใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแถวชลบุรีฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรีนครนายกโซนนี้นะครับน่าจะได้รับฝนเยอะนะครับตอนนี้นะครับแดงแจ๋เลยนะครับโซนนี้นี่นะครับ แถวฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนะครับแล้วก็สระแก้วตรงฝนกลุ่มนี้ก็กำลังจะเคลื่อนที่เข้าสระแก้วนะครับวัฒนานครคลองหาดนะครับ แล้วก็พนัสนิคมชลบุรีนี่ฝนตกหนักนะครับหนองใหญ่ชลบุรีปลวกแดงระยองนะครับ ฝนข้างล่างเคลื่อนจากบนลงล่างนะครับท่านผู้ชมดูจาก กลุ่มฝนแล้วก็เริ่มกระจายตัวไปนะครับน่าจะถึงระยองพัทยานะครับนี่คือในส่วนของกลุ่มฝนแถวภาคกลางนะครับแล้วก็ กำลังจะเคลื่อนที่เข้าสู่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลน่าจะกำลังตกนะครับแล้วเริ่มจะหยุดแล้วนะครับ แล้วก็มีแถวพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสระบุรี สุพรรณบุรีนะครับ หลายพื้นที่เลยนะครับที่ฝนกำลังตกในช่วงเช้านี้แล้วก็น่าจะเริ่มทยอยมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่ช่วงนี้ คือตกมาตั้งแต่เช้านะครับในส่วนของภาคใต้ก็จะมีกลุ่มฝนประปรายนะครับ ก็กำลังเคลื่อนที่แถว ภูเก็ตระนองกระบี่โซนนี้นะครับตรังสุราษฎร์นะครับ ก็มีกลุ่มฝนนะครับก็เป็นกลุ่มฝนเช้านี้นะครับที่เป็นอัปเดตข้อมูลนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่วันนี้วันหยุดก็บางหลายๆท่านก็อาจจะออกไปเที่ยวหรือว่า พี่น้องเกษตรกรก็อาจจะเริ่มปลูกพืชนะครับโดยเฉพาะมันสำปะหลังหรือว่าพืชไร่นะครับหรือหลายๆท่านก็กำลังจะหว่านข้าวนะครับปีนี้ฝนค่อนข้างจะน้อยนะครับ ฉะนั้นก็วางแผนในเรื่องของการ ทำระบบเพาะปลูกดีๆนะครับการใช้น้ำดีๆเพราะว่า อาจจะเจอในส่วนของฝนแล้งนะครับในปีนี้นะครับ ก็ถ้าดูภาพรวมของกลุ่มฝนนะครับก็จะเจอกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่หลักๆอยู่ 3-4 กลุ่มนะครับ3กลุ่มหลักๆนะครับก็คืออยู่แถวอีสานตอนบนนะครับ กำลังเคลื่อนที่จากด้านตะวัน ออกไปด้านตะวันตกนะครับกลุ่มอีสานตอนบนแล้วก็อีสานตอนล่างนะครับ อีสานตอนล่างก็กำลังเคลื่อนที่จากตะวัน ออกไปด้านตะวันตกเช่นกันนะครับในอีกกลุ่มหนึ่งก็จะอยู่แถวภาคกลางกับภาคตะวันออกเชื่อมกันนะครับ ก็เคลื่อนที่จากตะวันตกมาตะวันออกนะครับ เป็นกลุ่มฝนแล้วก็ยังมีกลุ่มฝนอีกกลุ่มที่อยู่แถวอ่าวไทยรูปตัวกอนี่ครับที่กำลังจะเคลื่อนที่ น่าจะขึ้นฝั่งแถวประจวบเพชรบุรีในสายๆวันนี้นะสายหรือเที่ยงวันนี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากในส่วนของอิทธิพลในส่วนของร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นแล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่อยู่แถวประเทศเวียดนามแล้วก็กำลังจะเคลื่อนที่เข้าผ่านประเทศไทยนะครับ แถวภาคตะวันออกแถวกรุงเทพและภาคกลางนะครับกรุงเทพและปริมณฑลนี่ครับน่าจะเกิดในส่วนของฝนมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูในลักษณะของ ฝนนะครับ นี่นะครับนี่คือกลุ่มฝนที่ตรวจเจอในเช้านี้นะเมื่อทำเป็นมาแยกมาเป็นโมเดลนะครับ ก็จะมี ในส่วนของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงนะครับแล้วก็กำลังเคลื่อนที่เข้าปกคลุม ในส่วนของประเทศไทยนะครับในหลายๆพื้นที่นะครับโดยเฉพาะอีสานตอนบนในเช้านี้ก็อาจจะมีฝนตั้งแต่เช้าตรู่นะครับ พอสายๆก็น่าจะฝนน่าจะกระจายตัวมากขึ้นนะวันนี้ฝนน่าจะตกในประเทศไทยหลายๆพื้นที่นะครับ เนี่ยดูจากลักษณะของโมเดลนะครับ สำหรับเช้านี้ก็ยังตกนะครับเริ่มตกแล้วแล้วก็พอสายเนี่ยก็ เน้นตะวันออกกลางนะครับ ที่จะหนักหน่อยนะครับ รวมทั้งแถวภาคใต้ด้วยนะครับท่านผู้ชมก็จะมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นหลายกลุ่มนะภาคใต้ นี่คือในส่วนของ ฝนในวันนี้นะครับ ก็ตกต่อเนื่องนะวันนี้ก็มีโอกาสที่จะตกต่อเนื่องทั้งวันนะครับแล้วก็ หลักๆก็เป็นอีสานใต้นะครับแล้วก็ กลางและตะวันออกนะครับน่าจะมีโอกาสที่จะ เกิดฝนเยอะนะครับในวันนี้นะครับในส่วนของพื้นที่โซนนี้นะครับ ไปจนถึงดึกกันนะครับ แล้วก็ตกหนักสลับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่มีฝนนะครับ มีฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับในหลายพื้นที่นะครับ ซึ่งก็ พี่น้องเกษตรกรที่รอในส่วนของฝนก็จะ อาจจะได้รับน้ำฝนค่อนข้างจะเป็นกอบเป็นกำในวันนี้นะครับ ดู ลักษณะของ โอกาสที่จะเกิดในส่วนของลมแรงพายุนะครับดูตั้งแต่เช้าวันนี้นะครับก็ เริ่ม แถวอีสานตอนบนกลางตะวันออกนะครับแล้วก็พอสายๆก็มีแนวโน้มที่จะก่อตัวมากขึ้นนะครับในส่วนของกลุ่มฝนแล้วก็ช่วงค่ำก็เน้นไปด้านตะวันตกมากขึ้นนะครับแต่ก็ครอบคลุมพื้นที่ในส่วนของ แถวอีสานกลางตะวันออก แล้วก็เหนือตอนล่างนะครับภาคเหนือตอนบนปีนี้ไม่ค่อยมีฝนนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นหลักมาแถวเหนือตอนล่าง กลางอีสานแล้วก็ตะวันออกส่วนภาคใต้นี่มีฝนต่อเนื่องอยู่แล้วครับในส่วนของช่วงที่เป็นหน้าฝนช่วงนี้ก็จะมีมรสุมเข้ามาเยอะในส่วนของภาคใต้นะครับ ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับให้ดูทิศทางของกลุ่มก้อนเมฆนะท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า เนี่ยนะครับในอ่าวไทยรูปตัวกอเนี่ยมีกลุ่มก้อนเมฆก่อตัวขึ้นเรื่อยๆก็กำลังเคลื่อนที่ไปด้านตะวันตกนะครับจากตะวันออกไปตะวันตกเพราะฉะนั้น ก็มีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดฝนตกได้ค่อนข้างจะเยอะในช่วงวันนี้นะครับ เกือบทุกภาคนะครับยกเว้นแถวภาคเหนือตอนบนนะท่านผู้ชมภาคเหนือตอนบนไม่ค่อยมีฝนนะครับ ในรอบหลายรอบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ เรามาระวังในเรื่องของการเพาะปลูกนะครับต้องเตรียมในส่วนของรับมือ ที่เอนิโยฝนอาจจะทิ้งช่วงในช่วงปลายเดือนหน้านะครับกลางถึงปลายเดือนหน้าเป็นต้นไปฝนก็อาจจะน้อยลงนะครับต้องมาลุ้นให้มีในส่วนของพายุนะครับเข้ามาเติมน้ำนะครับเนี่ยนะครับดูในส่วนของฝั่งนี้นะครับจะเห็นมีกลุ่มพายุของ มาวานะครับกำลังเคลื่อนที่ด้านตะวันตกหมุนควงนะครับกำลังจะเข้าในส่วนของหมู่เกาะฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับและดูว่า เสียดายนะครับพายุลูกนี้พอใกล้ถึงฟิลิปปินส์แล้วเขาจะโค้งกลับนะครับขึ้นเหนือแล้วก็ไปด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับถ้ามาตรงๆไม่โค้งกลับนี่ก็น่าจะส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนตกชุกมากขึ้นนะครับ แต่ก็ มีผลทางอ้อมนะครับอย่างไรก็ตามตอนนี้ก็ยังมีผลทางอ้อมอยู่ก็เหนี่ยวนำทำให้ประเทศไทยมีฝนตกชุกมากขึ้นนะครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเช้านี้นะครับอัปเดตข้อมูลฝนนะครับก็ขอบคุณครับ